มาอัปเดตสถานการณ์ของคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซอย่างหลุยส์มานูเอลดิอาซกันหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปอัปเดตค่ะขอเท้าความนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวขอสรุปสั้นๆเลยละกันนะคะ คือคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซอย่างหลุยส์มานูเอลนะคะเขาเนี่ยถูกลักพาตัวที่ประเทศบ้านเกิดนะคะที่โคลอมเบียนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มที่ลักพาตัวเนี่ยคือกลุ่มติดอาวุธ แต่ณวันนั้นนะคะยังไม่รู้ว่ากลุ่มติดอาวุธกลุ่มไหนเป็นคนลักพาตัว แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวเนี่ยออกมานะคะว่า ได้มีการพาคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยหนีข้ามไปฝั่งของเวเนซุเอลาค่ะ ในขณะที่ถูกลักพาตัวนะคะ คุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยถูกลักพาตัวพร้อมกับคุณแม่อย่าง มาลุลันดานะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของหลุยส์ดิอาซแต่หลังจากที่ถูกลักพาตัวไม่กี่ชั่วโมงค่ะ คุณแม่ของหลุยส์ดิอาซได้รับการปล่อยตัวนะคะ แต่คุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยหาตัวไม่เจอ และณวันนี้ค่ะเป็นเวลากว่า 5 วันแล้วนะคะ ที่คุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยถูกลักพาตัวไปค่ะ ตามรายงานล่าสุดนะคะของสื่อโคลอมเบียแล้วก็มีการยืนยันจากทางด้านของรัฐบาลโคลอมเบียค่ะ ได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าตอนนี้รู้แล้วว่ากลุ่มติดอาวุธกลุ่มไหน เป็นคนลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซไปค่ะตามรายงานของสื่อโคลัมเบียนะคะ ได้มีการรายงานออกมาค่ะว่ากลุ่ม ELN ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งมีสมาชิกกว่า 2,500 คนเนี่ยได้มีการลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซไป ซึ่งกลุ่มติดอาวุธ ELN นี้นะคะ จะอยู่แถบชายแดนที่ติดกับเวเนซุเอลาค่ะ ซึ่งนั่นก็ตรงกับที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะพาหนีข้ามไปฝั่งของเวเนซุเอลาค่ะตามรายงานของสื่อโคลัมเบียยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าหัวหน้ากลุ่ม ELN เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกน้องเนี่ยได้มีการลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซไปหลังจากที่รู้แล้วนะคะว่ากลุ่มไหนเนี่ยเป็นคนลักพาตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซไปนะคะ ทางด้านของรัฐบาลโคลัมเบียค่ะก็ได้มีการเรียกร้องนะคะ ให้กลุ่มติดอาวุธผิดกฎหมายกลุ่มนี้ค่ะ ได้มีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนะคะ ซึ่งทางกลุ่มค่ะก็ได้มีการรับปากนะคะว่าจะมีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่ได้มีการกำหนดนะคะว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ แต่บอกแค่เพียงแค่ว่าเร็วๆนี้แหละจะมีการปล่อยคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซส่วนคนที่เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนะคะ ตอนนี้ค่ะตามรายงานนะคะยังไม่ได้มีการรายงานหรือมีการยืนยันว่าคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยปลอดภัยหรือบาดเจ็บอะไรยังไงตรงไหนไหม แต่ตรงนี้ค่ะก็หวังว่าคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซจะปลอดภัยค่ะ ข่าวนี้ค่ะมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วถ้าหากว่ายึดจากการรายงานของสื่อโคลัมเบียเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็รายงานตรงกัน รวมถึงนักข่าวดังอย่างฟาบิโตรมาโนค่ะก็ได้มีการรายงานนะคะว่า คุณพ่อจะได้รับการปล่อยตัวในเร็วๆนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่ของหลุยส์ดิอาซเนี่ยก็ได้มีการออกมาเดินขบวนร่วมกับคนในเมืองนะคะ เพื่อมีการเรียกร้องให้ได้มีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนะคะ พร้อมกับได้มีการใส่เสื้อสีขาวค่ะสกรีนนะคะรูปภาพคุณพ่อนะคะ แล้วก็มีข้อความซึ่งข้อความเนี่ยมันเป็นภาษาของเขาเนาะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการเรียกร้องเป็นข้อความที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซค่ะ รวมถึงมีบรรดาธงนะคะ มีการจุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะมีการแสดงเขาเรียกว่ามีการแสดงเชิงสัญลักษณ์แหละ เพื่อเป็นการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวค่ะ และก็ตอนนี้นะคะล่วงเลยไปกว่า 5 วันแล้วนะคะ ก็การเรียกร้องในครั้งนี้ค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีการที่จะมอบเงินรางวัลด้วยนะคะ กว่า 200 ล้านเปโซของโคลอมเบียนะคะ ก็ประมาณ 1.8 ล้านบาทไทยค่ะ เพื่อที่จะเป็นรางวัลให้กับคนที่ให้ข้อมูลนะคะในการให้ข้อมูลในการช่วยเหลือคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซซึ่งตรงนี้ค่ะหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยมันมีการตกลงเรื่องของเงินกันได้แล้วหรือเปล่าถึงมีการปล่อยตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซซึ่งติ๊กมองว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะก็เพราะว่าด้วยกลุ่มติดอาวุธพวกนี้ค่ะมันส่วนใหญ่ก็คือลักพาตัวไปไม่ได้เอาจะเน้นเอาไปทำร้ายหรืออะไรนะคือไม่จุดประสงค์เนี่ยคือจุดประสงค์คือเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะก็ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูในเรื่องที่หัวหน้ากลุ่มเนี่ยได้ออกมาพูดได้ออกมาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยเนี่ยคือคุณพ่อของลุยส์ดิอาซไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกน้องเนี่ยจับตัวลูกน้องเนี่ยกระทำเรื่องแบบนี้นะคะก็เดาได้ว่าเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของเงินล้วนๆค่ะเพราะว่าในแถบประเทศอเมริกาใต้นะคะเรื่องของการลักพาตัวนะคะก็คือเรื่องปกติมากๆที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติแต่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วทั้งที่มันไม่ควรปกติงงไหมหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะคะ ก็นี่คือสรุปข่าวคราวของคุณพ่อของลุยส์ดิอาซแล้วก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับลุยส์ดิอาซล่วงหน้าด้วยเนาะก็จะได้คุณพ่อกลับมาแล้วก็หวังว่าคุณพ่อจะกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ ขอส่งกำลังใจให้ทางครอบครัวเนาะเพราะว่าเร็วใกล้ๆละเร็วๆนี้แหละคุณทางด้านของครอบครัวของดิอาซรวมถึงตัวดิอาซเองนะคะก็จะรอดพ้นนะคะจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดอีกหนึ่งอย่างของชีวิตไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก่อนจะไปในวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝาก subscribe ช่องผู้หญิงดูบอลด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย